รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวป้าแจมขยันจังเลย
ไม่ได้ขยันเลยหรอก
<laughs> อุ้ยบ้านหลังเบ้อเร่อขนาดนี้อยู่คนเดียวไม่เหงาไงเนี่ย
ไม่หรอกเดี๋ยวหลานก็มาอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อดาเหรอ
อืม
เออไปแล้วป้าแจม
ไปไหนกันล่ะเนี่ย
มาริโก้มัน เหมือนเดิม
ตั้งวงกันได้ทุกวันเป็นลูกเป็นหลานจะตีให้น่องลายเลย
<laughs> ไปอะป้า
ห้าบาทจ้า เออแก้วแก้วเดี๋ยวฝากดอกไม้ให้ป้าแจมด้วยอ๋อเกือบลืมเลยเนี่ย จ้า
เออ
อือหือ
โก้ รู้ยังเนี่ย
รู้อะไรพี่
อืมก็ป้าแจมมาดินี่แกจะไม่เหงาแล้วนะเว้ยนี่จะมีคนมาอยู่ด้วยล่ะ
จริงดิ
อืม
เออนี่นะ น่าสงสารเหมือนกันนะแกแก่แล้ว
อืม
อยู่คนเดียวมันอันตรายพี่
อืม กลัวโจรขโมยขโจรโปนจน
จนปน
ฮะโปนจน
เฮ้ยจนปน
โจรปล้นก็ถูกแล้ว
เออก็ถูกแล้วไงโอ้ย
อยู่คณะไหนเนี่ยเราอะ
เกตทิปมั้ง เตรียมรับพร
หัวเราะอะไรกัน
ก็ไอโก้สิมันบอกไว้เตรียมรับพรจากมหาได้เลย
อย่างนี้เขาเรียกว่านินทา การนินทาว่าร้ายจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนั้นให้แยกออกมาเป็นสัดส่วน
น่านไง
นั่นไง
หากเป็นเรื่องดีก็จะทำให้ผู้กล่าวถึงหรือผู้เอ่ยนามของบุคคลนั้นๆจะได้รับแต่ผลดี แต่หากบุคคลใดได้กล่าวถึงบุคคลนั้นในทางที่ไม่ดี ก็จะทำให้ตัวเองมีทุกข์
สาธุ
สาธุ อืม
โอ้โห
โอ้ โอ้มีคำรามด้วย
โอ้โห มหา ตรวจจะหมดขวดเลยนะเนี่ย
โอ้ ไหนพี่มหาวันนี้ได้อะไรมากินบ้างเนี่ย
อืม
มีสิหรือว่าพวกเองจะกินกันได้เหรอ
อ้าวทำไมอะมหา
ก็มันมีแต่อาหารเหลาก็จะกินกันไม่เป็น
อ่ะเราอีโก้จานมาใส่ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังงงอยู่ อาหารเราคืออะไรพี่
เออ เฮ้ย
นี่ไง
อ้าว
โอ้โหนั่นไง
มันเหลาตรงไหนเนี่ย
มึงเปลี่ยนจากหยิบจานนะไปหยิบมีดมาดีกว่ากูว่าวันนี้เหลาทั้งคืน
ว่างั้นแหละ แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนู้นเหลาแล้ว
อืม
นู่นนู่น
โอ้
อ่ะ เราตรงนี้ไม่ทัน
อาหารเหลา
อ่าเห็นไหม เหลาจริงๆด้วย
อืม อ้าวมาหา ทำไมดูโทรมๆเหมือนคนไม่ได้นอนเลยล่ะเนี่ย
ก็เมื่อคืนนั่นเลยหมาหอนเมื่อคืนใครจะไปหลับลงล่ะ
เฮ้ยหมาที่ไหนหอนนี่ผมไม่เห็นได้ยินเลย
จะบ้าเหรอหอนดังขนาดนั้นใครไม่ได้ยินก็บ้าแล้ว
อืมมาหาหรือบ้าถามจริงเมาอะไรเมื่อคืน อ้าว
อ้าวป้าแจมป้าแจมป้าแจม นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนมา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  นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรอะไรอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
มีมีอะไร
เมื่อคืนใครไปหาป้าที่บ้านนะ
ไม่มี
มีสิ
ไม่มีไม่เห็นจะมี
ก็เมื่อคืนผมเห็นเต็มสองลูกตาผมเนี่ย
ตลกแล้วพ่อมาหา
เมื่อคืนผมกินไปกี่แก้วนะ
ฮะ กินไปกี่แก้วยังไม่รู้แล้วมาถามผมเนี่ยนะ เอางี้นั่งนึกดูก่อน ผมไปทำงานก่อนละสายละไปแล้วมาหา
อืมอะไรพ่อมา
หรือว่าเราจะเมาจริงๆ โกโก้โกโก้ โก้ โกโก้
มีอะไรพี่มหา
เมื่อคืนน้ากินเหล้าไปกี่แก้ว
ก็เยอะอยู่นะพี่มหา
อืม
ทำไมมีอะไรพี่มหา
ก็เมื่อคืนนะสิตอนที่น้าเดินกลับบ้านน่ะ น้าเจอใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ที่หน้าบ้านป้าแจ่ม
เอาแล้วมันจะแปลกตรงไหนอ่ะ หน้าบ้านป้าแจ่มมีคนเข้าทั้งเยอะแยะ
แล้วเมื่อคืนเราเลิกกับเสวนากันตีเท่าไหร่
ประมาณตีสองอ่ะ
ตีสอง นั่นไง
อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อคืน น้าก็กลับบ้านตอนตีสองอะสิ
โอ้ อะไรของเขาวะ
เอ้ามานั่งก่อน
เป็นไรของเองวะไอ้ปันดูท่าทางแปลกๆ
เฮ้ยมาหา ฉันว่าฉันก็เห็นนะ
เห็นอะไรวะ
ก็เห็นเหมือนที่มหาเห็นนั่นแหละ
เมื่อไหร่
เมื่อคืนไอตอนที่ฉันกลับจากงานน่ะ ฉันเดินผ่านฉันว่าฉันเห็นใครบางคนมันยืนอยู่นะ
ที่หน้าบ้านป้าแจ่มใช่ไหม
ใช่
เมื่อคืนใช่ไหม
อือ
ตอนตีสองใช่ไหม
อือ
นั่นไงผมว่าแล้ว
อ้าวนั่นไงอะไรมาหา
เองนี่เอง
ฮะ ฉันเนี่ยนะ
ชอบ ชอบอะไรแปลกๆก็ไม่บอก
เฮ้ยชอบชอบชอบอะไรเฮ้ยจะบ้าหรือไง ฉันน่ะไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ชอบทำลายวัตถุโบราณรู้ไหมเฮ้ยไปแล้ว ลมเสีย
ทำเป็นอายทำเป็นอาย <laughs> เจนี่เหมือนเดิมขวดนึง ขยันจริงๆเลยนะป้า
ขยันอะไร ฉันก็ทำของฉันทุกวันอย่างเงี้ยแหละ
ไม่คิดจะหาคนมาช่วยมั่งเหรอ
ใครจะมาช่วยหรือเองจะช่วย
มันก็ไม่แน่นะป้า
อืมมาหานี่มันพูดอะไรแปลกๆนะ อะไรของเองวะไอ้นี่
ไม่มีอะไรหรอกจ้าเห็นตาฝาดไปเอง
อะไรของเองวะ
อืมหายไปหน้าไปไหนมาตั้งสองสามวัน
ไม่ได้ไปไหนหรอกกวาดบ้านทั้งวันเก็บกวาดบ้านทั้งวันเลย หลานจะมาอยู่ด้วย
อย่างนี้ก็ไม่เหงาแล้วสิป้า
เหงาอะไรอยู่คนเดียวมานานแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ดามจะกลับมาจากนอกล่ะ
โอ๊ยอีกนาน
โอ๊ย
อ้าวป้าไปไหนมาครับ
เอาไปหาซื้อของร้านนี้มา
เหรอป้าป้ารีบกลับบ้านนะมีคนรออยู่บ้าน
เอาเหลอเหลอเหลองั้นป้าไปก่อนแล้วนะ
อืม ครับครับครับ
ไม่เห็นจะมีใครเลย อืม
เฮ้ยไอ้โก้พี่มาหา โอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ฉันแวะร้านไอ้นีมานะเว้ย ไอ้นีมันบอกว่าเมื่อวานน่ะเห็นใครก็ไม่รู้เดินตามหลังป้าแจ่มไปน่ะ
ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยเมื่อวานก็ผมก็เห็นน่ะ
โอ้ยมันจะแปลกได้ไงวะเอ็งคิดดูดีๆดิ
หรือว่า
หรือว่าอะไรมาหา
ก็ที่ผมเห็นไงที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
แล้วเอ็งเห็นยังไงไอ้โก้
ก็เห็นคนยืนบ้านป้าแจ่มก็ไม่มีอะไรเนี่ย
ผมก็เห็น แสดงว่าที่หมู่บ้านเรามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนั่นแหละ
ก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนอ่ะ ช่วยอธิบายหน่อยสิผมงง
มาหาก็เห็นใช่ไหม
ใช่
เอ็งเห็นใช่ไหมไอ้โก้
เห็น
ไอ้นีก็เห็น กูก็เห็น เอางี้ งั้นคืนนี้ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันที่บ้านป้าแจ่ม
ก็ดี จะได้หายสงสัยกันสักที
เรื่องนะวันเนี้ย ป้าแจ่ม ป้าแจ่ม
อ้าวฮะ
อ่ะมาแล้ว
ไปไหนกันมา มาครบแก๊งเลย
ก็มานี่แหละป้า
นี่ป้าแจ่มฉันถามจริงเหอะช่วงนี้มีใครมาหาป้าบ้างไหม
เออพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกขึ้นมาได้
ทำไมล่ะป้า
ก็เองนี่แหละ
เอา
พูดเมื่อวานนี้บอกว่ามีคนมาหาป้า
เออ
โอ้
โกหกคนแก่มันบาปนะ
เอา
เออแล้วไม่มีใครมาหาป้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อืมไม่มี
งั้นไม่มีอะไรป้างั้นพวกเรากลับก่อนเถอะไปไปกลับก่อนนะป้านะ
ลาก่อนครับ
เอออะไรของพวกมันวะ
นี่มาหา
ว้า
เอางี้ไหม เราไปพิสูจน์กันให้หายสงสัยไปเลย ว่าใครอ่ะมันยืนอยู่หน้าบ้านป้าแจ่ม
ใช่เราต้องไปสูตรให้หายสงสัยเลย
อืม จะไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาผมนิดหนึ่ง นะนะนะ
อืม
เออเออ
หนึ่งสองสามหมดเวลาไป
โอ้โห
ไป
โอ้ย จะดีเหรอพี่
มันรู้เลย
โอ้ยโอ้ย
มองนะ ไม่เห็นมีใครเลยวะ ฮะ
เออพี่ ผมว่ากลับดีกว่าไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้โก้ เออไม่มีจริงนี่หว่า
ใช่ใช่กลับเถอะพี่
เดี๋ยวก่อนนู่นนู่น
อะไรมาหา
อะไรนะ
นู่นนู่นนู่นดูนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
หรือว่
ป้าครับ
เอาเรียกป้าเหรอ
เรียกป้าเลยเหรอครับ
มีอะไรเหรอเรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
มีคนเข้ามาหาป้า แต่ป้าก็ไม่เห็นเขาหรอก เขาเลยคุยกับป้าไม่ได้ เขาจึงให้ผมมาบอกแทน เขาบอกว่าขอบคุณป้ามากที่ได้ทำบุญให้กับเขา ถ้าไม่ได้ป้าเขาก็คงไม่ได้ไปเกิด จากการที่ป้าทำบุญทุกวัน ได้กรวดน้ำให้เขาทุกวัน ทำให้เขาอิ่มและหลุดพ้นจากบ่วงกรรม และตอนนี้เขาก็ไปเกิดแล้ว
สาธุ
หันธรรมยังอุทิสนาทิทานคาทายโยปนามาเส อิมินาบุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยูปการาจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจา พระมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุบุญญาณิปกตานิเม สุขังจะเทวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาบุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจา ขิปาหังสุลเพเจวะตันหุปาดานาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพดาเยวะยะถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา